สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นข้อมูลบน ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องแล้วก็มาดู สูตรนะคะเป็นแนวทางของข้อมูลบน #2 นะคะสำหรับ #1 อาจารย์ก็วางให้เรียบร้อยแล้ว สูตรนี้นะปกติอาจารย์จะวางตั้งแต่สูตร A นะคะถึงสูตร P ทั้งหมดก็มี 16 สูตรด้วยกันนะคะ เริ่มดูนะคะ อันนี้จะเป็น เดี๋ยวเบิ้ลขึ้นนิดนึง เป็นข้อมูลบนนะ แบบที่2นะคะ แบบนี้จะมีวิธีการคือหาตัวเยอะๆนะคะมากกว่า 10 สูตรขึ้นไปนะคะที่กระทบกันได้นะคะมันส่วนใหญ่มันจะเข้านะคะท่านผู้ชม ตามนี้เลย ไปดูสูตรแรกเลยเนาะสูตร A นะคะ ของเก่าได้723นะเข้าที่เลข3ของใหม่นี่612นะคะ612ถ้าในแนวทางของคู่ขวัญก็จะเป็น1 2 3 4นะก็ความหมายก็คือเลข1หรือว่าเลข2นี่นะคะ2ตัวนี้ ต่อมางวด สูตรที่2นะเป็นสูตร B 4 5 6นะคะงวดนี้ได้6 7 8ของเก่าเข้าที่6นะอันใหม่ก็6 7 8ก็จะอยู่ในเยี่ยมนะคะ7 8 9 0ก็จะติด7กับ8 2ตัวนี้นะคะ ต่อมาสูตร C 3 6 9นะคะ3 6 9ก็จะ เข้าที่3กับ6สำหรับงวดนี้ก็8 1 4นะคะถ้า8 1 4อาจารย์ก็ตามจริงชอบ3ตัวนี้เลยทั้ง8ทั้ง1แล้วก็ทั้ง4แต่จะไม่มาด้วยกันนะคะจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะคะ หรือว่ามาได้ถึง2ตัว8 4หรือว่า8 1นี่นะคะหรือว่า1 4แบบนี้เลย ไล่ไปก่อนนะคะ ต่อมา สูตร D 0 1 2นะคะงวดนี้ก็0 1 2เหมือนกันงวดที่แล้วหลุดไปนะคะออก336หลุดนะอันนี้ก็0 1 2 แนวทางของ0ก็จะอยู่ใน เลขลับวงในด้วยนะคะแล้วก็7 8 9 0ตัวเลข0นี่นะแล้วก็1ก็จะติดเหมือนกัน1 2 0 1 2นี่จะเดินต่อหรือจะหลุดส่วนใหญ่ถ้าสูตรมันหลุดแล้วมันอาจจะกลับมาเข้าค่ะท่านผู้ชม แต่เราก็ยังหาตัวที่เราชอบมาถ้าเป็นหลักหน่วยนะมันจะชนที่เลข1กับเลข4ใช่ไหม แต่โอกาสการเข้าก็มีโอกาสการหลุดก็ได้อยู่เหมือนกันนะคะ ตัวต่อมานะสูตรที่5สูตร E 2 3 4นะคะแบบนับเรียงตัวอันนี้ก็ได้เลข3เข้าอยู่นะคะอันนี้ก็2 3 4นะ เลข3นี่ก็ เลข3กับเลข4นะท่านผู้ชมเนาะ3กับ4มันอยู่ใน3 4 7 3 4 7อันนี้ก็4อันนี้ก็4แต่3นี่ยังไม่เจอนะเพิ่งจะเจอตัวนี้ตัวแรกเลข3ต่อไป สูตรที่6 6 7 8นะกับ7 8 9อันนี้เข้าที่6 7 8 9นี่ก็ตามจริงก็สวยทั้ง3ตัวเลยทั้ง7ทั้ง8นะคะ แล้วก็ เลข9ด้วย7 8 9เนี่ยอาจารย์ว่าต้องมีสำหรับงวดนี้จะอยู่ในสูตรเยี่ยมเลยนะคะ7 8 9เลขสูงสูงนะ ต่อไปสูตร G 4 5 6แล้วเข้าที่เลข6งวดนี้ก็6 7 8นะ7หรือ8นะคะท่านผู้ชม ต่อมา สูตรที่8สูตร H นะ6 5 4แบบ นับถอยหลังนะคะงวดนี้ก็8 7 6 8 7 6อาจารย์ชอบ7ชอบ8นะ อาจจะมาตัวใดตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะ สูตร I 4 3 4นะคะท่านผู้ชมถ้างวดที่แล้วเรานับตัวเนี้ยเป็นเลขตัวเดียวนะคะเพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลนะ4กับ4นะมาได้2ตัวเลย อาจจะเป็น นับไปตัวเดียวมันก็จะได้13สูตรถ้านับ4 2ครั้งก็จะเป็น14สูตรก็ถือว่าเป็นตัวมากใช่ไหมงวดที่แล้วที่เลข4มันไม่มานะคะมันมาทั้ง3ทั้ง6มันจะเลข6มันก็จะน้อยกว่าเลข6ได้13สูตรนะเลข3 11เลข4ได้14เพราะฉะนั้นมันมาตัวมากๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดูสังเกตนะมันจะเท่าถ้านับครั้งเดียวใน1สูตรมีเลข4ตัวเดียวแต่เนี่ยอาจารย์นับ2ตัวเลยเพราะมันมี2ตัวนะคะ ต่อมาตัว G นะ2 1 0นะเนี่ยหลุดนะคะท่านผู้ชมสูตร G หลุดไป อันนี้งวดนี้4 3 2 4 3 2ก็สวยนะ4 3 2 4กับ3นี่ก็อยู่ใน แสนเป็น3นะนี่ก็อยู่ในแสนเป็น3 3ก็7 ที่สุดแล้วมันก็มา3ตัวเยอะสุดนะแต่ถ้า2ตัวก็เบิ้ลแบบงวดที่แล้ว336เลข10ตัวมาแค่2ตัวนะคะแบบนี้ ถ้าสูตรเบิ้ลเนี่ยจับยากนะคะท่านผู้ชมถ้าออกมาเบิ้ลเบิ้ลหามเบิ้ลหามหาบแบบนี้ งวดที่12สูตรนี้นะก็จะเป็น สูตร L 12สูตรที่12นะสูตร L 897นะ897หลุดนะคะท่านผู้ชม ออกมาที่336หลุดอันนี้ก็672 672อาจารย์ก็ชอบแนวทางของเลข7หรือไม่ก็เลข2นะคะ ต่อไปสูตร M 812 812หลุดนะคะสูตร M ก็หลุด923ใครชอบตัวไหนนะ923 3นี่ก็สวยนะท่านผู้ชมมาหลายสูตรมาถ้าเช็คแล้ว ก็เยอะอยู่นะ มีถึง10สูตรด้วยกันเลยเลข3ต่อมา14เนาะตัว N 3 4 5ออก3 3 6เข้าเลข3อันนี้ก็5 6 7นะ5 6 7อาจารย์ก็ชอบแนวทางของเลข7เนี่ย งวดที่15ไอ้สูตรที่15นะตัว O 3 5 6อันนี้เข้า2ตัวเลยนะ แล้ว ตัว O นะฝั่งนี้ได้5 7 8นะ5 7 8อาจารย์ก็ชอบ7ชอบ8นะ8ก็ชอบนะคะท่านผู้ชมมันจะมีสูตรระยะยาวอยู่สูตรหนึ่งมาได้3กับ8อาจารย์ก็วางให้ด้วยนะสำหรับเนี่ยจะได้เอาไว้เปรียบเทียบนะ ต่อมา สูตรที่16นะสูตร P อันนี้เป็นสูตรสุดท้ายที่อาจารย์วางให้สำหรับงวดที่แล้ววางให้แค่นี้นะคะ470อันนี้ก็คืออมตะตลอดชีพนะออกมาที่336อมตะหลุดนะคะหลุดบ่อยนะเดี๋ยวนี้470เนี่ยไม่มีเลยนะคะแล้วงวดนี้นะ147อาจารย์คิดว่าจะกลับมาเข้านะระหว่าง4กับ7เนี่ย อันนี้หลุดนะใส่สีเหลืองๆนี่คือหลุด ต่อไป Q นะ235เข้าเลข3อันนี้891น่าจะเป็น8เป็น9นี่แหละเนาะ แต่คงจะไม่มา3ตัวมาตัวใดตัวหนึ่ง8หรือว่ามา9เนี่ย R 834นะเข้าเลข3ส่วนนี้0 5 6 0 5 6ท่านผู้ชม จะมาตัวไหนเอ่ย0 5 6นะ0ก็ มีอยู่ ประมาณเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวลองเช็คดูอีกทีหนึ่งเนาะ กลางๆนะ5ก็กลางๆมาส่วนจำนวนน้อยเลยเลข5ส่วนเลข6ก็กลางๆเพราะฉะนั้นเลขที่น่าสนใจก็ถ้ามาก็0กับ6เนี่ย5มันน้อยกว่าเพื่อนเลยนะ ตัว S 6 7 8นะเข้าเลข6อันนี้ก็8 9 0 8กับ9นะท่านผู้ชม8กับ9 ตัว U 678 นะเนี่ยที่อาจารย์เพิ่มเติมมาให้ในหลายสูตรนะเข้าหมดเลยนะ678สูตร U นะ2 3 4 3 กับ 4นะเนาะ แล้วก็สูตร V นะ U แล้วก็ V 5 6 4 กับ0 1 9 1 ก็ทำได้เนาะหลักหน่วย แต่1กับ4เนาะ แล้วก็9นี่ก็เป็นตัว9นี่ก็ อยู่ในเขาเรียกอะไรคะเลขลับวงในนะ1290เนี่ยท่านผู้ชมอาจารย์คิดว่าน่าจะมี1ตัวมันมาพร้อมกับช้างเผือกนะแล้วมันชอบเข้าที่หลักหน่วยมาทั้งหมด7งวดกว่าแล้ว7กว่างวดแล้ว7งวดติดนะที่เดินหลักหน่วยของช้างเผือกนะ มันไปสัมพันธ์กับลับวงใน019เนี่ยเลือกตัวไหนคะท่านผู้ชม019ตัวแรก1เนี่ยมันก็ได้ในแนวทางของหลักหน่วยนะ หลักหน่วยบนนะชนกัน450งวดที่แล้วอาจารย์ทำได้เลข6แต่งวดนี้เป็นเลข1ไม่ทราบจะเดินหรือไม่นะคะ1 1กับ9นะคะถ้าเป็นแนวทางของเขาเรียกร้อยมาลัย ร้อยมาลัย9ชั้นนะท่านผู้ชมเลข0นี่ก็สวยแต่อาจารย์คิดว่ามันน่าจะมาที่ล่างนะร้อยมาลัยมันจะเป็นบนล่างนะเดินค่อนข้างดีนะแต่ก็มีหลุดบ้างแต่เป็นสูตรโบราณใช้สูตรเดียวตลอดชีพเลยแบบนั้นนะ ของคนเก่าคนแก่นะที่เขาเคย เสี่ยงโชคมานะในอดีตเขาไม่ได้มาทำสูตรเยอะอย่างเรานี่นะเขาใช้สูตรเดียวหากินตลอดเลยหลุดก็ทำอย่างเก่าอีกก็มีถูกบ้างแล้วก็ไม่ถูกบ้างอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวมีเวลาอาจารย์จะวางให้นะสูตรแบบนั้น เผื่อใครชอบนะเพราะ FC อาจารย์ก็สวเยอะอาจจะชอบก็ได้นะ ต่อไปสูตรที่ฮะ ถึงไหนแล้วเนี่ย ตัว W เนาะเอา W แล้วกัน V U V W นะ943 943กับ387เนี่ย8กับ7เนี่ยนะท่านผู้ชม แต่ทางมันนะที่อาจารย์ใส่ไว้เนี่ยก็ใส่สีไว้เนี่ยทางมันชอบมาที่เลข7นะ7กับ8นี่แหละเอาทางมาเลข7แต่ชอบ7ชอบ8เพราะมันจะมีสูตรระยะยาวอยู่สูตรหนึ่งนะก็คือสูตร y เนี่ยท่านผู้ชมอาจารย์คิดว่าจะเดินไหมงวดที่แล้วยังเข้าอยู่นะ1กับ6นะออก336ส่วนอันนี้ก็ x นี่ก็946ใช่ไหมเข้าที่เลข6ออก6 6 1 3เอ้ยมา613เนี่ย สูตรเนี้ยงวดเนี้ย ได้613 6จะมาอีกไหม1แล้วก็3อาจารย์ว่า1กับ3เนี่ย 3 4 7เนี่ยมันสำคัญตรงนี้นะท่านผู้ชมจะมาตัวไหนอาจารย์คิดว่าน่าจะมาถึงได้ถึง2ตัวนะ4กับ7หรือว่า3กับ7นะในสูตรเดี๋ยวเขียนไว้ให้เนาะเดี๋ยวเผื่อลืมนะเอาไว้เช็คเขียนไว้ระยะตรงนี้แล้วกัน ก็คือ3เนาะ4 7แต่ฝั่งนี้จะไม่มีนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งจะได้แสนเป็น3เนี่ย ต้องติดมานะคะท่านผู้ชมจะตัวไหนแค่นั้นนี่แหละ อย่างอันเนี้ย9 4 6ที่อาจารย์เพิ่มเติมมาให้จนถึงสูตร Z เลยเนี่ยท่านผู้ชมมันไม่หลุดเลยนะแต่ว่างวดนี้อาจจะหลุดก็ได้นะ งวดที่เราจะใช้เนี่ย โดยเฉพาะ1กับ6เนี่ยอันนี้ก็8กับ3นะตามจริงอาจารย์ก็ชอบเลข8อยู่นะ8 3แล้วอันนี้ก็เลขวันนะ3 6 7เนี่ยเข้า2ตัวเลยสำหรับงวดนี้ก็0 3 8เนี่ยก็มีแนวทางของเลข8ชน3กับ8 3กับ8ทำจริงแล้วก็ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ง่ายเนาะในการจับทางแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะทีนี้อาจารย์จะลดหน้าจอนะคะให้ดูเยอะๆ3 4 7 3 4 7เนี่ยตามจริงอาจารย์ชอบทางเลขนะคือเลข4แล้วก็ตัวนี้4กับ7 4กับ7หรือว่า4กับ3แล้วก็3กับ7วางชอบเป็นคู่4 7 4 3แล้วก็3 7เป็นคู่โต๊ดเลย เสี่ยงแบบนี้ไปเลยก็ได้คิดว่าน่าจะมาถึง2ตัวเลยด้วยซ้ำไปนะ แต่ทางเลขมันเนี่ยเลข4นะคะทาง ทีนี้ถ้าเกิดอาจารย์ลองเช็คให้ดูทั้งหมดเลยเนาะเดี๋ยวลดลงไปเยอะๆเลยนะเพื่อให้ดูทั้งหมด เมื่อกี้ดูตัวใหญ่ๆแล้วคราวนี้ก็ดูตัวเล็กๆไปก่อนละกัน พอเห็นเนาะประมาณนี้ อาจารย์เช็คนะคะฝั่งนี้ทั้งหมดเลยเลข1เนี่ยจะได้ทั้งหมด4ตัว อย่างยกตัวอย่างเช่น1อย่างนี้ค่ะ2 3แล้วก็4เนี่ยตัวตรงนี้นะเนี่ยเลข1มีทั้งหมด4ตัว เลข2มี6ตัวเลข2นะ6เลข3 11เลข4นะถ้านับ2ตัวนี้จะเป็น14ตัวแต่ถ้า สูตรนี้มามีเลขก็13 13 14ตัวนะเลข4เนี่ย ส่วนเลข5มี9เลข6มี13เลข7มี7ตัวเลข8มี6ตัวเลข9มี4และเลข0มี3ตัวนะคะถ้าเราเลือกตัวที่เยอะๆที่สุดนะ มากกว่า10ตัวขึ้นไปนะดูซิ10มีไหมไม่มีนะคะท่านผู้ชม11 11เลข3เลยตัวแรก แล้วก็12มีไหม ไม่มีนะคะ มี13เลข6 ค่ะ แล้วก็14อันนี้13 14แต่ตัวเยอะๆนี่คือเลข4นะคะ ตัวเยอะสุดเลยนะก็มี3 6 4ตัวที่เยอะนะ อาจารย์จะใส่เครื่องหมายให้ก็คือตรงนี้เลย เลข10ตัวขึ้นไปนะลองคัดมา3ตัว เนี่ยเราได้3 6 4นะคะท่านผู้ชมทั้งหมดเนี่ย26สูตรนะ เราได้3 6 4นะแล้วงวดที่แล้วมันออกมาที่336นะ เนี่ยตัวเยอะๆมันก็ถือว่ามานะคะ เลข4เนี่ยเยอะสุดอะบางครั้งเยอะสุดๆมันก็ไม่มานะคะท่านผู้ชมเห็นไหม ถ้าเราเช็คเพราะมันมีสูตรหลุดด้วยอะไรด้วยสลับกันไปสลับมาแต่ว่า1ใน3ตัวนี้น่าจะติด แล้วเราก็ลองมาทำงวดนี้ดูเนาะอันนี้ก็ออกมาที่ เขียนไว้นะ3 3 6นี่ค่ะ มันก็เข้าตัวเยอะๆนะ จะคัดตั้งแต่9ตัวมาก็ได้10ตัวก็ได้เอาตัวเยอะสุดอ่ะอันนี้อาจารย์คัดมาแล้วถึง3ตัวจะคัดมา5ตัวเลยก็ได้นะ แล้วแต่นะจะคัดเป็นหวยพวงเลยก็ได้นะ3 3 6เนี่ย ก็อยู่ในนี้เลย ถึง2ตัวเลยนะคะตัวเยอะๆครั้งก่อนนู้นที่เราทำให้ตัวเยอะก็มานะคะ งวด503นั้นก็ได้ตัวเยอะๆเลยนะ ตัวเยอะสุดแล้วก็504ก็ได้ตัวเยอะๆเลยเนี่ยค่ะอันนี้ทำให้ดูเนี่ยนะตัว4เนี่ยเยอะสุดเนี่ย ถึง14สูตรไม่มานะคะท่านผู้ชมเห็นไหมเยอะสุดก็ยังไม่มาตัวรองมา2ตัวนี้เสมอกันเลยเนาะ อันนี้นะ14ได้เยอะสุดแล้วก็รองลงมาก็เลข6 13สูตรแล้วก็เลข3เนี่ย11สูตร นอกนั้นไม่มีนะคะ10สูตรไม่มี10สูตรมี11 13 14แล้วเรามาเช็คฝั่งนี้บ้างเดี๋ยวเช็คด้วยกันเลยเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ขอใช้ดินสอนะเดี๋ยวจะได้ลบออกนะไม่งั้นเดี๋ยวมันตาลายเนาะเอา ดูก่อนนะดูเลข1เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวนะเลข1เช็คคร่าวๆมาไว้บ้างแล้วนะนี่เลข8เลยนะได้8ต่อไปเลข2 2มี1มี2มี3มี4มี5มี6มี7มี8มี9 2มี9ตัว เลข3 3 1 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 30 3มี10ตัว นี่ค่ะ3มี10ตัว ต่อไปเลข4 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4มี6สูตร ต่อไปเลข5 5มี5 มี5 1 5 2 5 3 5มี3สูตร ต่อไปเลข6 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 6เท่ากับ9สูตร7 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 70 7เท่ากับ10สูตร ต่อไป8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 8 11สูตร9 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 9 5สูตร ตัวสุดท้ายเลข0 0 1 0 1แล้วก็02 03 04 05 06 0เท่ากับ6สูตรโอเค ตัวที่เยอะที่สุดนะ10สูตรขึ้นไปอันนี้มันมี10นะเลข3แล้วก็เลข7แล้วก็เลข8เพราะฉะนั้นอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้ตรงๆกันเนาะ ตัวเด่นๆก็คือเลข3แล้วก็เลข7แล้วก็เลข8นะคะท่านผู้ชม3ตัวนี้อาจารย์คิดว่าน่าจะติดสักตัวหนึ่ง ทำมาได้แล้วนะ3 7 8อาจจะติดมา1ตัวอาจารย์เช็คตัวเยอะๆไว้ให้นะคะตามนี้เลย เดี๋ยวแป๊บนะ นี่ค่ะเนี่ย ตรงนี้นะอาจารย์เขียนไว้ออกนะ336ของตรงนี้ทั้งหมดนี้เลย ฝั่งนี้ดูที่มันจะเข้าเยอะไหมนะแล้ว3 7แล้วก็8เนี่ย ดีไม่ดีมาเป็นแบบคู่โต๊ดเลยเนาะ มาเป็นแบบคู่โต๊ดเลยคู่3 7 3 8แล้วก็7 8เลย จะเป็นไปได้ไหมนะ จะมีคู่3 7 3 8 7 8 นะประมาณนี้เลยถ้ามาเป็นคู่โต๊ดนะคงจะไม่มา3ตัวแล้วมันจะต้องมีตัวน้อยๆคะมาด้วยนะคะครั้งที่ออก503นั้นยังมีตัวเยอะมาเลยมาตัวหนึ่งแล้วก็มาตัวน้อยๆแบบนี้นะคะแล้วก็เหมือนกัน504อาจารย์เคยทำแบบนี้นะให้ FC ดูแล้วงวดที่แล้วเนี่ยเราก็ทำแบบนี้แล้วเราได้เลข4เป็นตัวเยอะใช่ไหม เราก็เลยมาชอบเลข4แต่มันมาตัวสำรองเนี่ยมันก็มา364เนี่ยมาถึง2ตัวเลยใช่ไหม336เนี่ยเป็นตัวอย่างขณะอันนี้หลุดเยอะนะคะท่านผู้ชมหลุดแล้วอาจจะกลับมาเข้าไอ้ที่เข้าอยู่อาจจะหลุดอะไรแบบนี้คะเข้ากันไปว่าง่ายเพราะฉะนั้น งวดนี้3 7 8อาจารย์คิดว่าจะติดอย่างน้อย1ตัวหรือว่ามาเป็นแบบคู่โต๊ดแบบนี้มา2ตัวเลยเหมือนอย่างอันนี้เข้าถึง2ตัวเลยนะดีไม่ออกงวดที่แล้วดีไม่ออก364แล้วยุ่งเลยนะท่านผู้ชมดีออก336นะอันนี้อาจารย์ทำมาฝากให้นะคะอาจารย์ก็บอกแล้วว่าสูตรแบบนี้เราสามารถหาตัวเด่นตัววิ่งได้นะคะบางครั้งมันได้เลยนะตัวเยอะได้เลยออกมาตามที่เราทำได้นี่แหละนะแต่ก็ถ้าเรายึดตัวใดตัวหนึ่งได้สักตัวหนึ่งมันก็ง่ายในการจับเลยนะเพราะฉะนั้นให้ไปคำนวณดูว่าระหว่าง3 7แล้วก็8 F4 ชอบตัวไหนนะคะ3 7 8 2ตัวมาตัวนี้ถ้าเข้าน่าจะเป็นเลข8เนาะท่านผู้ชมแต่ก็ถ้าเกิดหลุดนะก็ว่ากันใหม่นะเพราะว่ามันเป็นสูตรระยะยาวหลายงวดเลยเนาะ อาจารย์เคยน่าจะเคยให้ดูแล้วแหละเคยสไลด์ให้ดูแล้วเนาะตามนี้นะคะ แล้วไปเทียบกับสูตรอื่นให้แล้วด้วยนะที่จับไว้ให้นะแล้วตอนนั้นมันก็จะได้แนวทางของเลข8นี่แหละ แล้ว8กับ9เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าตัวไหนนะคะแล้วก็คู่เหล่านี้นะคะ3 7 3 8แล้วก็78เนี่ยมันจะไม่ติด1290สามารถเอาตัวนี้มาเสียบได้เลย1290ของรับวงในใครชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูนะคะตามนี้เลยเนาะอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ